สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำของแม่ทองยุ่นแดนลำภู มื้อนี้ แม่สิมาอัปเดตก่อนลำหลังจากที่เขียนเกริ่นไว้ให้ลูกศิษย์ตัวน้อยมะนาวหวานเนาะค่ะเนาะก็เลยแต่งเพิ่มแต่งเติมมาได้แล้วสมควรสิมาอัดคลิปสิมาส่งให้พี่น้องเฮาฟังสุผู้สุคนครูบาอาจารย์หมอลองหมอลำนำกันผู้รู้ติชมแม่ทองยุ่นได้เลยเด้อค่ะเด้อขาดตกบกพร่องมองใดเพิ่มเติมมองใดแม่ทองยุ่นแดนลำภูน้อมรับถือปฏิบัตินะคะ มะนาวหวานมาถึงแล้วเสียงแซวแซวพวกพี่น้องเอิ่นมาใส่ ถามว่ามะนาวหวานนี่เป็นสาวแล้วไปมีแฟนแล้วตีน้องมาลำลองให้หมู่ฟังเฮ้ย บอกว่ายังยังจ้ามะนาวบ่มีไผ สิตั้งใจหาลำสิตั้งใจหาเงินเรื่องแฟนบ่ทัน เว้า สิหาลำสิหาลองหาเงินทองไปสากอนแฟนมะนาวใจยาวฮ้อนให้รอไว้ก่อนแน่เด้อ ใจมะนาวตั้งไว้สิฝันใฝ่ถึงดวงดาว สิเป็นสาวหมอลำค่าโตเป็นพันล้านเอ้ย ปฏิฐานตั้งไว้สิสมใจสากรให้สมใจสากร สาธุเด้อครูอาจารย์ผู้สอนคุณมารดาผู้เลี้ยงให้นำอยู่ว่าซอยสู้ ให้ชื่อเสียงผู้ขาดังไปทั่วปัตตภีความโชคดีให้เป็นจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ซอยสู้มะนาว น้องเอ้ย ต่อเดี๋ยวลำเดินค่ะ บอกก่อนเลยนะน้องขอเวลาสักสิบกว่าปี รอก่อนเถิดนะคนดีให้น้องมีชื่อเสียงดังก่อน เรื่องสู่เรื่องแฟนถ้าถึงเวลาต้องมีแน่นอน เรื่องสู่เรื่องแฟนถ้าถึงเวลาต้องมีแน่นอนตอนนี้ให้รอไปก่อนถึงเวลาจะบอกผ่านไลน์กราบขอขมาขอบคุณมารดาที่เป็นแรงใจช่วยเหลือเฝ้าเลี้ยงฟุ่มฟายเป็นกำลังใจให้มะนาวเก่ง ตื่นเช้าขึ้นมาแม่เปิดเสียงลำเสียงเพลงตื่นเช้าขึ้นมาแม่เปิดเสียงลำเสียงเพลงต้องการให้มะนาวเก่งเป็นหมอลำสมดังตั้งใจ คุณของไทยบิดามารดาให้นำกลุ่มน้ำเหลี่ยม คุณของไทยบิดามารดาให้นำกลุ่มน้ำเหลี่ยม คุณอาจารย์ผู้สอนสั่งให้มะนาวได้ชื่อเสียง ให้เสียงดังสารนอเปียงเปรียงเปียงเปรียงเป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 ียงเท่าทั่วหัวไหลแหงไปแสดงงานใดให้ชื่อเสียงดังกอง ไปแสดงงานใดให้ชื่อเสียงนอดังกอง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บอกแม่ยุ่นน้ำเด้อ เพิ่มเติมตรงใดแม่ยุ่นน้อมรับพร้อมปฏิบัติ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ให้คอมเมนต์มาแน่เนาะดีบ่ดีส่ำใดหรือให้ยาวกว่านี้สั้นกว่านี้ อันนี้แม่ยุ่นก็แต่งให้ตามบริบทของเอ่อลูกศิษย์เพราะว่าเขาเป็นผู้น้อยอยู่ ก็เลยแต่งออกมาได้ส่ำนี้ซะก่อนถ้ายาวเกินคิดว่าย้านสมาธิเขาสั้นย้านความอดทนเขาบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ